เอารถมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วเรียนวิชาอะไร ช่วยอะไร
โพลีเข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้
ครับ พอใจครับที่ได้รถมาใช้บริการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีครับ
อืม
ก็ขอบคุณของนั้น วิไลโปลีครับที่มาใช้บริการในครั้งนี้ครับโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ ฟรีทุกอย่างครับ
ได้ได้ตรวจเช็ครถอะไรบ้างครับ
อ๋อตรวจเช็คนี่ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่า เป่าไส้กรอง แล้วก็ดูแลเครื่องยนต์ ส่วนดูแลเครื่องยนต์หลายๆอย่างอยู่ครับ ครับ ประทับใจในในบริการครั้งนี้เลยครับ ครับ
ขอบคุณครับ
บริการนะครับ
อันนี้ผม
เออเออ บิดบิด เดี๋ยว เดี๋ยวจากนี้จะถามมาเล่ามาจากไหน
จากในเพจ Facebook ครับผมเห็นขึ้นมาในฟีดก็เลยมาครับ
ครับผมแล้วก็มันช่วย มันช่วย save ค่าใช้จ่ายของเรายังไงบ้างครับหลังจากที่เรามาใช้บริการ
ช่วย save ค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งเวลาผมไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนที่ร้านนี้อย่างน้อยก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ
ครับ
นี่ก็ช่วย save ไปได้เยอะเลยครับ
อ่าหลังจากใช้บริการแล้วรู้สึกไงบ้างแล้วก็อ่าอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาใช้บริการไงบ้างครับ
อ๋อ รู้สึกว่าบริการรวดเร็วทันใจครับ อันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งมาแป๊บเดียวเองครับ
ครับ
อยากชวนเพื่อนๆพี่น้องไรเดอร์ด้วยกันเนี่ยครับมา มาเปลี่ยนที่นี่ครับ แล้วก็ช่วยประหยัดไปได้รอบนึงครับอย่างน้อยก็ดีกว่าครับ
อ่าหนึ่งรอบใช้ใช้รถได้
โลครับถือว่านานอยู่ครับ
บอกบอกสถานที่หน่อยครับว่าตรงไหน
สถานที่
อ่าที่เดือนที่นี่ขายเดือน
ไปปากซอยเหนือ
เออแม่